ครับสวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาพบกับนะครับ จะเป็น L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ คันนี้เลยนะครับ ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ ใบมีดคานหน้านะครับ นะครับ ล้อ หลังคานี่จะ ใส่มาใหม่นะครับ ใช้เหล็กทำนี่นะครับ ชุด ด้านท้าย ตัวนี้ผานก็ ใบยังเหลือเต็มอยู่นะครับ ดูรอบๆก่อนครับ นี่เลย จะรกหน่อยนะครับ ของเยอะ เจาะรูระบายอากาศให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับสภาพโดยรวม ครับ มีท่อให้ด้วยนะครับคันนี้ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ จะได้อุปกรณ์ครบชุดนะครับ ใบมีดผานพวนนะครับ ผานนี้จะเป็นผานหกใบยี่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวไปดูโรตารี่ที่มากับตัวรถนะครับ ตัวนี้โรตารี่ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็สภาพก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ นะครับฟัน นะครับ คันนี้สามแสนห้า ได้อุปกรณ์ครบชุดนะครับ เนี่ยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ